จิตตังทันตังสุขะวหัง สุขาสังคัสสะสามัคคี รักตัวรักชีวิต รู้จักคิดในการจัดการ ชีวิตจะยืนยาวนาน การจัดการนั้นต้องปลอดภัย เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง <coughs> ขอวิงวอนพวกเราทั้งหลาย จงไตร่ตรอง ยึดคันลองความเป็นธรรม นำจิตใจ กับเรียนพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแด่พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ศรัทธาทุกท่าน ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาล กาลทาน เราถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ที่มีส่วนของการปฏิบัติกันมา เมื่อถึงฤดูกาล ท้ายฤดูฝนออกพรรษาของพระเจ้าประสงค์ เราก็จะมักจะมีส่วนของการบำเพ็ญความดี เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนิน ในการอยู่ร่วมกันในสังคม เพราะการมีส่วนกับวัฒนธรรม เหล่านี้ มันมีส่วนทำให้เราได้มีส่วนผูกพัน อย่างน้อยก็ได้มีโอกาสมาพบปะ สร้างความคุ้นเคย เพราะความคุ้นเคยนั้น เป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนกับการอยู่ร่วมกัน จะได้มีส่วนพึ่งพาอาศัย ก็อาศัยมีส่วนกับวัฒนธรรม ดังนั้นในหลักการอันเป็นส่วนหนึ่งของหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า ที่มีส่วนหวังดีเจตนาดีอยากให้มีความสุขทุกตัวหน้า นั่นก็มีส่วนแนะนำให้เราได้มีส่วนรู้จัก ว่าในพื้นที่ของเรานั้น มีส่วนประกอบอะไรบ้าง คนเรามีกายกับใจ มีรูปกับนาม กายต่อรู้จักกันได้ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรตามธรรมชาติ เรียกว่าธาตุตามธรรมชาตินั่นแหละ เพราะร่างกายไม่ใช่วัตถุชิ้นเดียว มีส่วนประกอบของธาตุทั้งหก จะเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุอากาศ ธาตุวิญญาณ ส่วนประกอบเหล่านี้ยังทำหน้าที่ในรูปแบบเกิดความสัมพันธ์ เราก็ยังมีส่วนตั้งอยู่ได้ แต่ถ้าสภาวะของธาตุเหล่านี้เปลี่ยนแปลง ขาดความสมดุล ส่วนประกอบต่างๆก็ย่อมล้มสลาย เรียกว่าหมดสภาพไป อันนี้เราก็ต้องรู้จักกันด้วย ประเภทหนึ่งก็เป็นเพศที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพละหรือกำลัง พละหรือกำลังนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึก ความรู้สึกเหล่านี้ไม่มีรูปไม่มีร่าง แต่ว่ามันก็มีส่วนมีบวกมีลบ มีทั้งส่วนมีคุณ มีทั้งส่วนมีโทษ เราก็เรียกกันในรูปแบบว่า จิตใจ จิตใจเป็นส่วนหนึ่งของสภาวะธรรม สภาวะความความรู้สึกเหล่านี้ ย่อมมีส่วนประกอบ จึงทำให้อยู่ในสภาพที่เรียกว่า ไม่สมบูรณ์ ก่อให้เกิดความรู้สึกจะต้องเกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ สภาวะจิตใจที่มันมีส่วนบวก เราก็มีความรู้สึกเห็นว่ามันมีคุณเป็นประโยชน์ เหมือนกับจิตใจที่มันมีส่วนประกอบไปด้วยคุณความดี อันมีส่วนของความมีเมตตาธรรม เมตตาธรรมเป็นคุณธรรม อันเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่เรียกว่ามีธรรมนั่นแหละ ถ้ามีเมตตา ก็เป็นที่มาของมิตรภาพ เป็นที่มาของความเป็นผู้มีญาติอยู่ทุกคนทุกแห่ง ก็ไปจากความมีน้ำจิตน้ำใจที่เรียกว่าอบอ้อมเอื้อเฟื้อแสดงออก ในรูปแบบของ ความรู้สึกมีคุณเป็นประโยชน์ ก็ต้องคิดดูกันบ้าง ส่วนประกอบเหล่านี้อาศัยการส่งเสริม เหมือนที่เรามีส่วนของการจัดการทำกันอยู่ ในรูปแบบของการบำเพ็ญความดีที่เราเรียกว่าทานามัย ความดีอันเกิดขึ้นจากความมีน้ำจิตน้ำใจ เรียกว่าเสียสละนั่นเอง เสียสละภายนอกยังเป็นที่ยอมรับ แต่ถ้าเสียสละในรูปแบบของ ความเป็นผู้เรียกว่า หวังดีเจตนาดี เสียสละในรูปแบบให้อภัย ในการมีส่วน อยู่ร่วมกัน ก็ต้องยำยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความดี ดังนั้นการเสียสละก็ถือว่ามันมาจากจิตใจ จิตใจที่มีเมตตาธรรม ถ้าจิตใจที่มันมีส่วนตรงกันข้าม ที่เราเรียกว่าจิตใจที่เศร้าหมองอารมณ์ที่เร่าร้อน หรือเราเรียกกันในรูปแบบว่าจิตเป็นอกุศล จิตที่มันมีส่วนไม่สะอาด จิตเตอสังกิริเถทุกขติปฏิกังขา ถ้าจิตใจเศร้าหมองอารมณ์เร่าร้อนความรู้สึกของเรานั้น จะดูในรูปแบบไม่เป็นอิสระย่อมมีความทุกข์ ความวิตกกังวลลุ่มเล้าทำให้เกิดความรู้สึกไม่เป็นอิสระได้ อันนี้ก็ไปจากที่ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง ของ อกุศลธรรม หรืออกุศลจิต ในฐานะเราเป็นผู้มีสติปัญญา เราทำหน้าที่ในการมีส่วนกับการจัดการ ถ้าอกุศลจิต หรือความรู้สึกที่มันมีส่วน ของความเล่าร้อน เราจะอยู่ในฐานะไหน มันจึงจะทำให้เกิดความรู้สึกในทางให้เกิด เรียกว่ามี ความมั่นคงดำรงอย่างเป็นที่เคารพ อย่างน้อยก็ต้องมี คุณความดีอันเป็นส่วนประกอบของบารมีธรรม ที่เราเรียกว่า ขันติ ขันติคือความอดกลั้นอดทน อดทนภายนอกอดทนต่อสภาพความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศ กับสภาพของโลกธรรม อดทนภายในจิตใจที่เศร้าหมอง อาศัยความรู้สึกที่เรียกว่าหนักแน่น เห็นเป็นสิ่งแปลกปลอม เห็นเป็นสิ่งมีส่วนมาบดบัง เหมือนกับหมอกเมฆบดบังแสงพระอาทิตย์ แสงจันทร์ เราก็จะเห็นว่ามันไม่แน่นอน มันมีการเคลื่อนตัวได้มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ ก็ เอาหลักของความรู้สึก ที่มันเป็นส่วนหนึ่ง ของความรู้สึกของธรรมนั้นมาเป็นเครื่องประดับ เหมือนเราอยู่ในสังคม เราจะต้องมีส่วนของการไข้ควรไต่ตอง ดูอะไรดูให้เห็นเป็นครูสอน ดูค้อนดูคนต้องค้นหา มีสิ่งสอนให้ฉลาดมีปัญญา แต่พบว่าล้วนแล้วมีพิษคืออนิจจัง ใช้หลักอันนี้เป็นหลัก เราจะวาง จิตเราจะว่าง อารมณ์ของเราก็จะพลอยสงบไปด้วย จิตใจสงบอารมณ์สบายคลายความร้อนถอนความเมา ยังอยู่ในรูปแบบของความเป็นผู้มีจิต ที่เยือกเย็น มีอารมณ์ที่สงัด แต่มีส่วนประกอบเหล่านี้ถือว่าเรามีพละมีกำลัง กำลังด้าน สติอันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมที่มีอุปการะมาก มามีส่วนสนับสนุน ค้ำจูน ให้เราอยู่ในสังคมอย่างเรียกว่า รู้แจ้งซึ่งโลก รู้แจ้งซึ่งความเป็นจริงของความเป็นธรรม เราจะอยู่อย่างเรียกว่าเหมือนกับผืนแผ่นดินไม่ได้มีส่วน ให้เกิดความรู้สึกมีอะไรเกิดขึ้น พื้นฐานของการเป็นอยู่ของด้านรูปขันธ์ ก็อาศัยผืนแผ่นดินเป็นเครื่องรองรับ เราจะนั่งเราจะยืนเราจะเดินเราจะนอน ล้วนมีส่วนประกอบของผืนแผ่นดินเป็นเครื่องรองรับ สภาวะเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่ไหน อยู่กับการมีส่วนของการปรับปรุงพัฒนา ให้มันมีส่วนมีขึ้นเป็นขึ้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสรรเสริญ สรรเสริญทรัพยากรของความเป็นมนุษย์ ว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ เพราะสติปัญญา ของมนุษย์นั้น ถือว่ามันเป็นส่วนที่มันเอื้ออำนวย แล้วก็มีส่วนส่งเสริมกัน ฉะนั้นในเทศกาลออกพรรษากาลทาน เราก็มีส่วนมามีส่วนเดินตามรอยของบุพพาจารย์หรือบุพการี เพราะส่วนเหล่านี้ เป็นส่วนของสมบัติของบุพพาจารย์บุพการีของเรา ได้มีส่วนมี น้ำจิตน้ำใจมอบเป็นมรดกให้เรา เราก็ต้องรู้จักดูแลรักษา และก็ส่งเสริมอย่าให้มันมีส่วนวิบัติอันตรธานหายไป สภาพอย่างนี้ มันเป็นสภาพที่เรียกว่า มีคุณเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ได้ทั้งโลกนี้เราอยู่ในสังคมก็เป็นสังคมที่เรียกว่า มีความรู้สึกมีความสงบ ถ้ามีส่วนสงบเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เราก็มีส่วนเป็นไปในทางให้เกิดความรู้สึกมีคุณค่า ก็ต้องให้ความสำคัญ ฉะนั้นการมีส่วนมาจะลงรักษา ก็ให้ถือโอกาสนำ ไปมีส่วนปรับปรุงพัฒนา เราเองนั่นแหละให้มันมีส่วนมีคุณและก็เกิดประโยชน์ จะเห็นคุณค่าว่า ทรัพยากรที่มันเป็นส่วนหนึ่งของสมบัติอันล้ำค่าเรียกว่า อริยธรรม ธรรมที่มันเป็นส่วนเป็นไปเพื่อคุณ ความดีอันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์เราก็ต้อง มีส่วนให้มันเป็นประโยชน์กุลบุตรลูกหลาน เขาก็จะได้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความดีที่มรดก ของบัพพบุรุษบุพการีได้มอบให้ ถือว่ามันเป็นองค์ประกอบอย่างนี้ ฉะนั้นในโอกาสนี้ กับผมหรืออาตมาในฐานะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเพียงแต่มาแสดงออกในรูปแบบ ของการปฏิบัติของการอยู่ร่วมกัน เพื่อให้เป็นไปในรูปแบบสันติสุขวิมุตติธรรม นำให้เกิดความรู้สึกเป็นประโยชน์ ในการอยู่ร่วมกันของเรา ในโอกาสนี้จึงขอ บุญบารมีอินทรีย์ที่เราทั้งหลาย ได้มีส่วนสะสมประพฤติปฏิบัติกันมา จงมามีส่วนรวมเป็นตบะเดชะคุ้มครองปกป้อง ให้เราทั้งหลายมีสุขภาพร่างกายที่เข้มแข็งแข็งแรง และก็มีจิตใจที่อบอ้อมลาลีเป็นที่มาของสันติสุขวิมุตติธรรมนำให้เกิด ความสงบร่มเย็นในการอยู่ร่วมกันในสังคมฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาณโอกาสนี้ด้วย ยะถาวานิวังอาปุณามปณิปุเรติสกานัง เอวะเมวัยโตทินังเปตานังอุปากปติ อิติตังบดิตังตุมังคิปะเมวะสมิสันโต สัพเพปุเรนโตสังฆปาน จันโทปนราโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัมปิติโยวิวาจันตุ สัมภะโรโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาดันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
กาเลทตันติสปัญญาวตัญโยวิตมัจจราน
กาเลนะทินนางอริเยสุจุปุเตสุตาทิสุ วิปัสสนามานาทัสสะวิปุลาหุนติดักขินา เยทัตตานุโมทันติเวยาวัจจังกรณติวา นาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตาสมาทาเทอปติวานาจิตโตยัตถาดินังมหาปลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิตาหุนติปานินันติ
อายุโทปนาโทติโน
วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสทาตาเมธาวีสุขังสุหติกาจติ อายุงนัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีฆายุยาสวาโหติอัฏฐายาตุปปาจติติ
วะตุสัพพมังอานัง
ราคันตุสัมภเทวตา สัมบาพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมภธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสทาโสติ ภวันตุเต